โอเคผมก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดเป็น part ที่ห้าแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวใน episode นี้นะครับผมก็น่าจะมาทำฟาร์มสัตว์กันนะครับผมอัดดึกๆก็บอกเลยเลยว่าตานี้แบบ รู้สึกว่าตาไม่ค่อยเปิดอะอัดดึกๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวปกติจะปิดหน้าไงปิดกล้องก็ไม่เป็นไรนะอัดดึกได้แต่ว่าอันนี้เปิดกล้องมันก็จะแบบ หน้าตาก็จะง่วงนอนนิดนึงโอเคก็อันนี้ฟาร์มไม้เรานะครับผมก็ผลผลิต เอาไปใช้แล้วผมเอาไปใช้แล้วเนาะก็ถือว่าได้เลยนะไม่มีต้นตัวสูงเลยเนาะประมาณนี้ใช้ได้เลยนะแต่ว่ามันอาจจะตัดลำบากนิดนึงนะเพราะว่าใบไม้มันเยอะนะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะได้อยู่ประมาณนี้ผมแนะนำนะให้สูงขึ้นไปอีกสักสองบล็อกก็โอเคแล้วอันนี้มันรู้สึกมันจะเตี้ยไปนะดูดิ มันต้นหนึ่งมาได้แค่สี่สี่บล็อกเองนะไม้มันรู้สึกมันจะน้อยไปนะผมว่าน่าจะสูงขึ้นอีกสัก ไหนนะมันจะเว้นสองช่องอะประมาณเนี้ยเออแบบเฉลี่ยนะส่วนใหญ่นะมันจะห่างกันสองช่องก็ผมว่าเราน่าจะเพิ่มไปอีกสักสองช่องก็แน่ดีนะเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยขึ้นไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปรับละกันเนาะอ่าวันนี้เราจะมาเริ่มยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าฟาร์มสัตว์ใช่ไหมเดี๋ยวต้องหา location แป๊บนึงว่า เราจะทำฟาร์มสัตว์ตรงไหนที่ผมเล็งๆไว้ผมคิดว่าเราน่าจะมาทำฟาร์มสัตว์เป็นบริเวณตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่งพอดีนะเดี๋ยวอาจจะต้องเคลียร์นิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวไปนอนสักแป๊บนึงก่อนละกันแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บไปนอนก่อนผมมีอะไรจะให้ทุกคนดู อันนี้เหล็กเอ้ยโอเคเราครับพี่แอ๊กมาอยู่เดี๋ยวเราไปขุดเพชรกันตอนนี้ผมได้หาเพชรเจอแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปขุดเลยนะครับรอมาขุดในคลิปนะเพราะตอนที่ผมลงเหมืองผมใช้เป็น pickaxe หินอยู่นะเออก็เลยยังขุดไม่ได้เป็นบริเวณตรงนี้เลยนะครับนี่ที่ผมทำทางลงไว้โคตรเอ้ยเดี๋ยวอ่าดูอันนี้ Y หกหกเก้าใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเดินลงไปก็อาจจะติดหัวนิดนึง เออแล้วทำไมเดี๋ยวไม่ขุดออกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวค่อยขุดออกละกันนะครับโอเคเลยลงไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวขอดมกาแฟสักนิดนึงนะหืมดึกๆอย่างนี้โอ้ชงไว้ก็ละลายหมดแล้วดมกาแฟสักนิดนึง อื้อหือบอกเลยกาแฟกี่ซองก็เอาโบทไม่อยู่นะคือแบบมันมันมันชินนะมันชินกับกาแฟไปแล้ว ต้องกินเบียร์เท่านั้นเบียร์เท่านั้นที่ทำให้โบทตื่นได้โอเคมาตรงนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นสายใยเหล็กที่ผมเจอนะแต่ว่าผมขุดไปเยอะแล้วนะตรงนี้ ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง นะน่าจะหมดแล้วผมว่าโอเคเดี๋ยวค่อยเอ้ยอ่ายังมีอยู่นี่ไงตาถั่ว อ่าประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเอ้ย เห็นแล้วก็ขุดหน่อยละกันเนาะก่อนขึ้นเดี๋ยวลงไปขุดเพชรนะมันมีประมาณสามเมตรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่ามีประมาณสามเมตรทำอะไรได้น่าจะทำขวานได้แต่ว่าเราคงยังไม่ทำเนาะน่าเก็บเพชรไว้นะครับ อ่าเดินลงไปเลยเดินลงไปเลยตรงนี้เออโอเค เดินลงไปถ้ำนี้ก็ยังสำรวจไม่หมดเลยเนาะ อืมเดินเดินเดินตัวอ่านี่นี่มีหนึ่งจุดแล้วก็บริเวณตรงนี้มีหนึ่งจุดโอเคตรงนี้มีก้อนเดียวแน่ๆผมเช็คแล้วมีก้อนเดียวแน่ๆ อ่าขุดเลยละกันเนาะไม่ต้องไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงโอเคอ่ะอ๋อก้อนหนึ่ง อืมแล้วก็ไปขุดตัวน้อยอีกก้อนนึงเนาะอันนี้ขอภาวนาให้ มีมากกว่าก้อนเดียวอ่ะ ก้อนเดียวอีกแล้วโอเคไปอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งตรงไหนวะไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะมันอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวขอเดินชี้แป๊บนึง อ่าตรงนี้ก็น่ามีสายใยเหล็กไหมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน โอเค ตรงไหนวะอ๋ออ๋อโอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยอยู่ที่โอ้กรง spawn ด้วยเออผมลืมไปเลยโอ้แล้วกรง spawn ดีด้วยนะประเด็นกรง spawn แมงมุมมันดีตรงไหนวะ ดีมันต้องเป็น skeleton อ่าเอาไว้ก่อนละกันดีนะผมขุดมาพอดีนะโชคดี ดีกระเด็นกระดอนเหรอ โอ้โอ้ เฮ้ย ผมว่านะเร็วๆนี้เร็วๆนี้เราสามารถทำฟาร์มเหล็กได้แล้วนะเรามีไอ้เจ้าป้ายเนี่ยป้ายชื่อเนี่ยมีตั้งกี่อันเรามีสามอันแล้วไหมเออเรามีสามอันแล้วนะ เฮ้ย ผมว่าดีเลยนะเราไปทำฟาร์มไอ้นี่เลยนะทำฟาร์มเหล็กได้แล้วนะผมว่า เออน่ะ แค่เราต้องการหา เอ็น พี ซี นะแต่ว่าเรายังไม่เจอนะ เอ็น พี ซี เดี๋ยวต้องลองไปหาดูโอเคส่องนิดนึงเผื่อเจอเพชรอีก เออเดี๋ยวเราไปหาดูเดี๋ยวเราไปหาดูผมว่า เราสามารถทำฟาร์มเหล็กได้แบบโคตรไวนะเออถือว่าดีนะยิ่งไวยิ่งดีแล้วทางกลับอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้อันนี้ช่างใหม่ไหมเนี่ย ขอคนเหล็กนิดนึงแล้วกัน เอากลับบ้านนิดนึงเหล็กตอนนี้ก็ไม่ขาดแคลนนะผมพูดไปเยอะแล้วนะ อ๋อไม่น่าเอ้ย ไม่น่ามีอะไรหรอกโอเคขึ้นดีกว่านะไม่น่ามีอะไรแล้วผมว่าโอเคเราไปทำฟาร์มสัตว์ของเรากันต่อดีกว่าตรงนู้นเลยใช่ไหมที่เราบอกไว้ตรงนู้นเลยโอ้ ไม่เร็ว เฮ้ยมันมาสามรอบแล้วนะผมมีเชือกอยู่สี่อันแล้วนะ ไม่เชื่อไม่เชื่อลองดูลามะเอาลามะหาย อ่ามีหนึ่งสองเราต้องมีสี่นะมันต้องมีสี่นะเอาตรงมันต้องมีสี่อันนี้มีสองละหรือว่ามัน respawn หายไปก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แต่อันนี้มีสองละอ่าอีกสองไปไหนน่าจะ respawn หายไปแล้วละมั้งก็ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ เอาอีกเอาเชือกอีกเชือกฟรีเอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงว่ามันมีอะไรให้แลกวะ ฮึบ อืมทรายแดงไม่จำเป็นไม่จำเป็นนะไปไป spider ไปไป จะขิดในอีกไม่ช้านี้จะขิดเราห้ามตีมันนะเดี๋ยวไอ้เจ้าลามามันพ่นน้ำลายใส่เราเฮ้ยจะรู้มากไปแล้ว <laughs> โอเคสวย ประมาณนี้วิธีการฆ่า ได้มาเอาอันเดียวเองอะ อ่าอันนี้วิ่งอันโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาเหล็กมาเผาตรงนี้อันนี้ก็พลังงานฟรีเรานะได้อยู่ก็เผาปล่อยมันเผาเรื่อยๆเอ้ยเอาเหล็กก่อนสิเอาเหล็กก่อนสิเออ อันนี้เพชรเราก็เก็บไว้ก่อนละกันเนาะมีห้าเม็ดละเฮ้ยห้าเม็ดอ่ะเฮ้ย มันพอดีไหมห้าเม็ดผมอยากได้หมวกอ่ะ เออโอเคขอหมวกหน่อยละกันไม่รู้มันเท่ดีนะมันมันดูแบบมันดูเท่ดีนะหมวกเพชรเออเท่สุดละผมชอบสุดละอันนี้เก็บไปอันนี้ เก็บไป name tag เรามีทั้งหมด นี่สามอันแล้วนะครับแล้วก็ เชือกเชือกอ่ามีหกอันละ ประมาณนี้อันนี้ก็เก็บปั๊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 บเก็บไปเก็บไปเก็บไปหมดแล้วกันเนาะปึ๊บปึ๊บอันนี้ที่เพิ่ม เอามา วางตอกตอกโอเคดูทุกคนดู ข้าวโคตรเยอะเอามาสักสองชุดพอแล้วก็ seed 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 อยู่ในที่ไหน seed โอเคเอามาสักชุดหนึ่ง แล้วก็แครอทแครอทเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูโอเคปลูกคืนด้วยอ่าได้มาสามสิบอันไปเดี๋ยวเราไป เอ้ยจริงๆเราไม่ต้องล่อก็ได้เรามีเชือก ไอ้ทำไมเราไม่เอาเชือกมาวะจะได้ลากสะดวกสบายนิดนึงเอามาสองอันเนาะเอามาสองอัน เฮ้ยเอามาให้หมดเลยดิมาลากทีเดียวได้หมดเลยก็เอามาให้หมดเลยเนาะแล้วก็ อ่าผมเราเราควรทำรั้วก่อนเลยดีไหม ทำรั้วผมว่าเอารั้วนี้แหละ อืมแล้วยังไงต่อดีอันนี้ขนแกะ ทางเข้าไหม โอเคเดี๋ยวขอนึกแป๊บนึงนะว่าเราควรทำอะไรดี อันนี้เราจะทำเป็นทางเข้าทางออกแล้วกันพรมสีขาวแล้วก็ ปึ๊บ อันนี้เราจะทำเป็นรั้วเดี๋ยวเราใช้เป็นนี่ดีกว่าเพื่อความประหยัดประหยัดไม้นิดนึงเนาะนี่ใช้เป็นอันนี้หนึ่งสอง เอามาครับอย่างนี้ อ่าอย่างนี้อย่างนี้ จึ๊บผมว่าเราน่าทำเป็นฟาร์มรวมไปเลยนะเราไม่น่าได้แยกนะผมว่าอันนี้แบบผมคิดว่านะเราไม่น่าแยก อ่าเอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละผมคิดถูกแล้วตรงนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราจะลองปูเลยแล้วกันเนาะ ใกล้บ้านดีไม่ต้องไปไกล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวลองตีนะเขตแป๊บหนึ่ง อ่าตรงนี้เราควรเอาดินมาถมไหมอ่ะ ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางนี้ กระโดดได้ไหม หมูมันคงกระโดดไม่เป็นหรอกโอเควางนี้ เดี๋ยวเราเอาใหญ่ๆเลยก่อนเนาะเพราะว่าเราเป็นฟาร์มรวมอ่ะมันรวมชนิดเลยเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยเพิ่มความมนนิดนึง ต้องเพิ่มความมนความมนความมนให้มันดูแบบเป็นโค้งๆนิดนึงเนาะ อ่าปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้อ่ะ เอ้ยได้อยู่เดี๋ยวเพิ่มความมนนิดนึงอย่าให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเกินไปมันจะไม่ค่อยสวยผมว่ารั้วไม่น่าพอนะเนี่ยอ่าเอาถึงสัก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 ตรงไหนเดียวประมาณตรงนี้ละกัน ไอ้สิประมาณตัวนี้ขอตีกรอบประมาณนี้ละกันพอละพอละผมว่าแค่นี้ก็แค่นี้ก็น่าจะเหลือแล้วนะผมว่าน่าจะใหญ่เลยนะ ตรงนี้เดินออกเดินออกไม่ได้ต้องเช็คนะต้องเช็คโอเคเดินออกไม่ได้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ต้องล่อเลยเนี่ยแกะกระหมูมาพร้อมอยู่เลยพร้อมอยู่เลยนะพร้อมอยู่อาศัยเลยเดี๋ยวเราจะกินพื้นที่มาบริเวณตรงนี้ละกันเนาะใช่ไอ้ตรงนี้ที่ผมเว้นเว้น ดึกๆแล้วก็ลวนไอ้ตรงนี้ที่ผมเว้นพื้นที่ไว้ผมน่าจะเป็นทางเข้าทางออกนะเออตรงนี้เนาะ เฮ้ยดีไหมนะทางเข้าทางออกตรงนี้ ใช่ใช่อันนี้ผมเอาไผ่ไว้รอบๆนะมันสวยดีนะไม่ใช่หรอก มันสวยดีนะเออโอเคเดี๋ยวไปทำรั้วเพิ่ม ไม้ไม้เราต้องการอันนี้หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ใช้อะไรวะใช้ไม้ ยังไม่ได้ตัดเพิ่มเลยนะปึ๊บแล้วก็อันนี้ปึ๊บน่าจะได้มาชุดหนึ่งพอดีไหม ใช่ไหมน่าได้มาชุดหนึ่งพอดีนะเฮ้ยไม่ใช่ได้มาสามชุดเลยใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บสามชุดดิปึ้งโอเคสวยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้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 มืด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  มืดโคตรอ่ะตรงนี้มีถ้ำอะไรอ่ะอืมเฮ้ยทำลึกจังวะ เฮ้ยเฮ้ยลึกนะเนี่ยลึกนะเนี่ย โอเคไม่มีอะไรไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวอุดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีพวกอ่าพวกสัตว์ของเราไปติดข้างใน ใช่ใช่อุดดีกว่า ไม่เดี๋ยวดินมาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขอปูพื้นที่ก่อนเอ้ยลงไป <laughs> ขอปูที่ก่อนเกะกะเหลือเกินโอเคตรงนี้ โอ้โห ดูผิดผิดวะเนี่ยทำไมเราไม่นอนก่อนวะ อ่าตรงนี้ปึ๊บปึ๊บขอปูปูมาเลยแล้วกันเนาะ อ่าเราควร ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะตรงนี้มันไม่ค่อยสวยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่นิดนึงเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ มันมีแจงแง่งนี้มานิดนึงอ่ะไม่ค่อยได้ดิ โอเคแล้วก็อันนี้ออกเหมือนเดิม อ่ามาโค้งมาตรงนี้จึ๊บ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  ลงไป ประมาณนี้เหรอผมอยากให้มันกินเนี่ยเนี่ยเขตฟักทองนี้ไปเลยเนาะซอมบี้เยอะเหลือเกินทำไมเราไม่ไปนอนวะไม่เข้าใจจริงๆ อ่าจะเสร็จอยู่แล้วจะเสร็จอยู่แล้วขอเอาให้เสร็จเลยแล้วกัน อ่าเดี๋ยวนะดินโป๊ะโป๊ะ โป๊ะอย่างนี้เหรอหุ้ย หุ้ยแปลกแปลกแปลกไม่เอาไม่เอาหรอกใครจะไปเอาบ้าบอเดี๋ยว มาตรงนี้ดีกว่า ขอขอเลี้ยวมาตรงนี้นิดนึง โอเคเดี๋ยวมานี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเราไม่ต้องลากเลยมีแกะมีแกะกระบูมานี่พร้อมเลยนะ มีแกะกระบูมาพร้อมเลยนะไม่ต้องลากเลยพร้อมอยู่เลยบอกพร้อมอยู่แล้วจ้าสร้างเลยมนุษย์ โอเคขอปูมาตรงนี้ อ่าเลี้ยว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 หอมเนี่ยอุ้ยสามชุดเหลือเหลือ ปึ๊บ เฮ้ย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 ใจเย็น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 เฮ้ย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 รีบไปไหนนี่โอ้โหโอเค ขอกินพื้นที่ฟักทองตรงนี้ อุดไปเลยอุดไปเลยอ่ารอบรอบนิดนึงฟักทองนี้ผมก็ปลูกไว้เงี้ยแหละเนาะ ปลูกไว้เงี้ยแหละไม่ต้องออกหรอกโอเคแล้วก็โอ้ นั่นไง นั่นไงดีถ้าใส่หูฟังได้ยินเสียงถ้าไม่ได้ยินเสียงนี้บอกเลยขิดขิดแน่นอนโอ้โห ขิดแบบขิดแบบไม่มีอะไรกั้นเลยนะเมื่อกี้ดีนะกระโดดออกมาทันโอ้โหแสงสว่างวาบเลยดีนะกระโดดออกมาทัน ถ้าเป็นทุกคนทุกคนคิดว่าทุกคนคิดไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์มากันดูโอเคอ่าปูยาวมาเลย เดแบร์นี่ก็เยอะเหลือเกินก็อยากจะตีอยู่นะแต่ว่าตีมันไม่ค่อยจะ drop นะเครียดตีนะเอ้ยเยอะเหลือเกินแจกเกินไปไหมเนี่ยเราทำความสัตว์แจกเกินไปไหมเนี่ย อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ขอทำฟาร์มแบบสงบสงบได้ไหมฮะ คนดูบอกมันก็ไปนอนสิเออ บนอยู่ได้อ่าขอปูมาตรงนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วก็โอ้โห อ่าแค่เห็นก็เป็นรูละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วขอล้อมรอบไว้ก่อนเลย อ่ะประมาณนี้ปึ๊บ ประมาณนี้ อยู่นะโอเคอยู่นะประมาณนี้ใหญ่อยู่นะ ใหญ่ ใหญ่สุดๆไปเลย ระเบิดทีระเบิดทีอยากได้หลุมธรรมชาติโอ้ยล้อเล่นโอ้โหระเบิดจริงโอ้ อุดเนี่ยไม่ไม่อุดแล้วกันนี่ดูธรรมชาติอ่าเราจะล้อมรอบถึงตรงไหนดี เราเหลืออีกชุดหนึ่งนะ น่าจะพอหรอกตรงนี้โอเคปูมา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวรูนี้แล้วอุดไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวสัตว์เรามันตกแล้วมันขึ้นไม่ได้ โอเค ต่อมา ปึ๊บปึ๊บ มีใครทำแบบผมไหมมีใครชอบทำฟาร์มแบบผมบ้างไหมก็คอมเมนต์มากันได้นะฟาร์มแบบรวมมาแบบไม่ได้แยกนะ ผมว่าน้อยๆคนที่จะทำนะผมว่า ใช่ ไอ้ตรงนี้ อุดออกเดี๋ยวมันกระโดดได้ปึ๊บ มันสามารถเดินออกจากไผ่ได้ไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะได้นะเราเราเรา เราล้อมนี่หว่า ผมว่ามันเดินได้มันคงไม่น่าบื้อขนาดนั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเคแน่นะผมอยากให้มันเป็นประมาณเนี้ยผมไม่อยากลองมาแต่ว่าผมว่าลองมาได้ดีแหละผมว่าเดินออกได้เชื่อผมไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์เดินออกได้แน่นอนปึ๊บประมาณนี้เออโอเคสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปประมาณนี้ไปเช็คดูอีกนิดนึงแล้วก็ไปปักไฟด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาช็อตก่อนเดี๋ยวค่อยเช็คว่ามันมีรูขาดตรงไหนหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวทำฟาร์มไปเดี๋ยวมันเดินออกเองนะเออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงแล้วก็ถ่านชุดดึงโอเค ได้อยู่นะถือว่าพอใช้นะถ่าน จึ๊บมา ได้มาเยอะเลยไปไล่ปักไฟดีกว่าสว่างสวัยอยู่นะตอนนี้ ปึ๊บกระโดดเข้าไปปัก ปักให้หมดเดี๋ยวมันจะกลายเป็นรูแบบนี้เพิ่มแน่นอนถ้าเราไม่ปัก ปึ๊บ ไอ้หมวกทองเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อย่า Enderman เหรอเฮ้ย เอาไหมเอาไหมเฮ้ยผมว่าตายผมว่าขิดแน่ไปมองหน้ามาตอนเนี้ยกินอาหารก่อนขิดแน่ไม่ต้องสืบ แล้วก็เออรูตรงนี้ที่จะบอกจะอุดใช่ไหม เฮ้ยจะเดินลงไปไหน อ่าโอเคพอดีเป๊ะไป ได้อยู่นะไม่น่ามีรูนะเช็คดูดีๆขอบ ตามขอบอันนี้กระโดดไม่ได้แน่นอนตรงนี้โอ้โห ตรงนี้กระโดดได้ไหมไม่ได้ไม่ได้โลก ตรงนี้ตรงนี้เช็คตรงนี้ ไอ้เขียวไอ้เขียวเข้ามาได้ไหม ปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วงตรงนี้ก็กระโดดอึ๊บ ไม่น่าหรอกไม่น่ากระโดดได้หรอก ตรงนี้มีรูอะไรเอ่ยรูรูปวงไม่ใช่เฮ้ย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  มาดิมาดิมาดิ มาดีมาดีมาดีเฉาะหน้าโอ้โห คือโคตรช้าอะไรอ่ะ อืมอุดไหม มีซ้ายด้วยฮะ เฮ้ยทำเชื่อมดีกว่าโอเคเราอุดแล้วกันเนาะเดี๋ยวใช้นี้อุดแหละบล็อกไม่มีนะ เดี๋ยวใช้ประตูอุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมาเนี่ย ปึ๊บทำไมเราไม่อุดให้มันตื้นๆหน่อยวะ เออ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อุดให้มันตื้นๆหน่อยก็ได้เอออย่างนี้ มันเหลือไม่ใช่หรอกตกแต่ง อ่ะประมาณนี้มาเดินลงไปก็หน้าขึ้นไม่ได้เหมือนเดิมโอเคเราต้องทำทางขึ้นให้มันอีก เออโอเคทำทางขึ้นให้มันมานี้ สวยเรียบร้อยเช้ายันว่างบอกเลยยันว่างวันนี้ยันว่างเดี๋ยวอัดอีกหลายคลิปเลยประมาณนี้เดี๋ยวเราไปหาสัตว์มาเพิ่มดีกว่าเนาะอย่างแรกอย่างแรกทำประตูเห็นไหม เราควรทำประตูไหม เอาสัก หนึ่งบาน สองบานสามบานสี่บานเอาสี่บานแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะแซมตรงนี้ไว้สักประตูเบอร์โอเคเข้าไปหนึ่งอย่างเงี้ย อ่าเพื่อความให้เราแบบรู้นะเราก็ควรที่จะปักท็อตให้มันรู้นิดนึงปึ๊บอ่ะอันนี้ประตูนะ เออบอกตัวเองบอกตัวเองแล้วก็ข้างหลังตรงนี้อีกนิดนึง จะได้ไม่ต้องเดินอ้อมไกลอ่ะเดี๋ยวนี้ปึ๊บ อีกอันนึงแล้วก็ปักท็อตโอเค ปึ๊บแล้วก็ไปตรงข้างหน้าเอ้ย ข้าตรงตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้ ใช่ใช่ตรงนี้มีทางเข้าใช่ไหมทางเข้าตรงนี้ แล้วก็อันนี้น่าเป็นทางออกเผื่อเราเดินออกไปข้างนอกเลยเนาะ อืมตรงไหนเหมาะสมดีตรงนี้ล่ะ ปึ๊บ โอเคเยอะเยอะเยอะโอ้โหไปอีกแล้วอ่าแล้วก็อีกตรงนี้สักที่ละกันเนาะ โอ้โหเดี๋ยวก็เป็นรูยี่ไปแล้วจ้าไม่อยู่หรอกโอเคเรามีเชือกหกอันนะเดี๋ยวไปล่ากดีกว่าเราขาดแกะอีกหนึ่งตัวขาดหมู หมูเราครบไหม หายไปไหนตัววะเฮ้ย ห้ามเนี่ย เลี้ยงฟาร์มแบบเปิดมันก็จะประมาณนี้แหละหมูหายโอเคเดี๋ยวไปลากใหม่ก็ได้นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอุดอุดเลย แล้วก็แกะหนึ่งตัว หมูอีกหนึ่งตัวไก่สองตัว แล้วก็วัวนะโอ้โหแต่วัวนี่มันแบบ เราไม่น่าไปฆ่าทิ้งเลย อ่าดูจากระยะไกลวัวก็ไม่น่าเจอโอ้โหต้องไปลากไกลเลยวะเนี่ย ไม่เอาอ่ะไม่อยากลากไกลว่ะ ไม่อยากลากก็ต้องลากโอเคเอาแกะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอแกะไกลๆได้ไหมนี่มันไกลไป นี่ไก่ไก่ไก่เดี๋ยวบอกนะมีตัวเดียว ลากมาก็ได้ตัวเดียวก็ตัวเดียววะ ตรงอ่าสองตัวโอเคโอเค ปึ๊บแล้วก็หมูกับแกะอย่างละตัว เอามา come on come on มา สวยเรียบร้อย ลากมันมาอย่างนี้เลยสะดวกสบายลากมันมาเลยระวังมาติดขื่อนิดนึงนะนั่นเนี่ยกูไม่น่าทำ อ๋อ ยังไม่หลุดยังไม่หลุด ปึ๊บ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  ลากมันเข้ามา โอเคเปิดประตูให้มันนิดนึงแล้วก็ดึงมันเข้ามาเลย ดึงมันเข้ามา โอ้สวยปิดตูเรียบร้อยเราได้มาเกือบครบแล้วขาดแค่วัวนะตอนนี้เดี๋ยว ให้สมพันธ์จึ๊บจึ๊บ แล้วก็แครอทจึ๊บ เอ้าได้ชีมินแล้วแครอทมามามามันมองเห็นกันไหมโอ้โห ต้องเป็นเขาเรียกอะไร เขาเขาเรียกอะไรวะต้องเป็นพ่อสื่อใช่ไหมเนี่ยอ่ะมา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  ต้องเป็นพ่อสื่อใช่ไหมเนี่ยไอ้โบ๊ท อ่าโอเคสมหวังละแล้วก็ นี่ข้าวสาลี ปึ๊บ นี่พ่อสื่อพ่อสื่อชั้นเยี่ยมโอเคมองหน้ามันมาเฮ้ย มายังอ่ะ เฮ้ย อ๋อโอเคยังไม่มาตกใจหมดไปไปหาวัวดีกว่าวัวนี่น่าจะหายากพอสมควรนะ เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะเราไม่น่าฆ่าทิ้งเลยนะโคตรเสียดายโคตรเสียดายนะตรง อืมรอไปดูหลังนู้นก็ได้ เราเดินเรื่อยๆแล้วกันเนาะว่าถ้าแถวนี้ไม่น่ามีอ่ะ ไม่น่าเกิดแล้วก็ไม่น่าไปฆ่ามันหรอกอันนี้ก็จะเป็นเหมืองโอ้โหตกไปตายมันนี่อันนี้ก็จะเป็นเหมืองที่เราลงไปใน part ไหนจาก part นึงแรกผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ part ที่เราลงถ้ำอ่ะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะใช่ใช่เป็นเหมืองอันนี้แหละผมเจอแล้วอยู่ใกล้บ้านมากเลยนะแต่ตอนที่เรามาครั้งแรกทำไมมันดูแลดู ไกลๆบ้านยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราเหมือนเดินไกลเลยนะแต่จริงโคตรใกล้ใกล้นิดเดียวเองเราเดินบนนะ โอ้โอ้ตรงนี้มี jungle เลยเหรอ โอเค หืมโอ้แหลกแหลกมาครั้งแรก ตรงนี้มี jungle โอ้โอ้ตรงนี้มีวัวโอเคแจ๋ว แจ๋วเลยปึ๊บลากมา ไหนเชือกเราก็เหลือนะเราก็ลากมาให้เยอะๆเลยเพราะว่า วัวนี่มันจำเป็นต่อเรามากเลยนะช่วงแรก ใช่ไม่ใช่แค่ช่วงแรกแหละผมว่าทุกช่วงนะน่าจำเป็นนะโอเคลากกันมา ทางไหนมันสะดวกสบายสุดวะเนี่ย อ่าน่าหอบข้ามน้ำมาได้สบายกว่า มา let's go ไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าวัวมีหนังนะเราสามารถเอาไปทำหนังสือได้นะช่วงแรกเราต้องการหนังสือด่วนๆใช่เราต้องการหนังสือ เอาไว้ทำเขาเรียกอะไรทำตัวอาชีพนะตัวอาชีพให้วิลเลเจอร์นะครับ อ่ะ โอ้ วัวหลุดว่ะวัวหลุดอีกไปไหนอะเชือก ขนมาให้หมดขนมาให้หมดมันจะได้เพาะพันธุ์ไวๆนิดนึง สองตัวสี่ตัวไวคูณสอง เฮ้ยผมว่าผมต้องถือนี่ไว้เนี่ยมันไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะอ่าถือถือล่อนิดนึงมันจะได้สนใจนิดนึงเฮ้ยเรายังเหลือเชือกอีกสองอันว่ะ ระหว่างทางเหรอระหว่างทางขอแบบ อ่าอ่าขอเกี่ยวขอเกี่ยวมาสักตัวละกันเฮ้ยหมูไม่เอาดีกว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น เอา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 ตัวอะไรเดียวแกะแกะจำเป็นไหมโอ้หลุดแกะ ลากมันมาฮึบ เดี๋ยวถือถือนี้ไว้ด้วย มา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  มามามาใกล้ถึงแล้วโอ้โหแล้วภูเขายังชันนะ เดินเร็วสิพวกโอ้โหเดินโคตรช้าเร็ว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 เอาแกะมาด้วยสวยดิมาตามมาตามมา เอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลยขึ้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลย เห็นไหมเนี่ยเฮ้ย สนใจกันสักอันนี้ก็ยังดีนะโอเค เอาแกะมาเพิ่มดีกว่า นี่แหละเลเวลชั้นดีของเราช่วงแรกนะเลเวลชั้นดี ขอให้บอกฟาร์มสัตว์นี่แหละ โอ้ ยิ่งเกินไปลากมาปึ๊บปึ๊บ ไป ติดไหมเนี่ยที่คือตรงนี้โอเคยิงยาวไม่น่ามีติดละไปเฮ้ยติดตรงนี้ไหมเนี่ยโอเคไม่ติดติด ไป เข้าไปอย่าอย่าอย่า เดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาให้ไกลเดินออกมาให้ไกล เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาโอเครีบปิดประตูรีบปิดประตูรีบปิดประตูสวยเรียบร้อยเอาเชือกออกให้หมด หกอันนะหกอันนะ ครบไหมเนี่ย หกอันห้าห้าแล้วอีกอันหนึ่งโอเคนี่หก โอเคเรียบร้อยไก่พอไม่ได้ละอันนี้วัวโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคน ฟาร์มสัตว์แบบรวม ผมว่ามันน่าธรรมดาไปนะแบบนี้เรา อืมอาจจะตกแต่งเพิ่มนิดนึงเนาะคลิปนี้มันอาจจะไวไปนะครับใช่อาจจะไวไปนิดนึง ประมาณนี้เดี๋ยว โอ้ยถ้ามันเต็มฟาร์มนี้มันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรสวยนะเอาตรงๆ โคตรสวยนะลองคิดสภาพดิมีแบบฟาร์มเต็มเลยนะมีสัตว์เต็มเลย เอาอะไรมาตกแต่งดีวะ ช่วยนึกดิเอาอะไรมาตกแต่งดี อ่ะ <laughs> คิดไม่ออกว่ะอืม เอาบ่อน้ำมาตกแต่งอ่ะเอาต้นไม้มาตกแต่งอ่ะดิกๆแล้วสมองก็ตื้อนะคิดไม่ออกจริง ตอนนี้เรามีสามทางเลือกให้เลือกนะคือต้นไม้นะครับต้นไม้อาคาเซีย แล้วก็ต้น jungle ต้นโอ๊กแต่ว่าเฮ้ยนี่แหละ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  ขอได้ไหมขอได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วอ่าอันนี้มานี่มาต้นโอ๊กต้นโอ๊กเราต้องการต้นโอ๊กที่มันแบบต้นสูงๆเว้ย เขาเนี่ยแหละเราต้องการต้นสูงๆดูสิว่ามันจะออกให้เราหรือเปล่านะ เราต้องการต้นสูงๆเว้ยรอบเนี้ยเราไม่ต้องการต้นเตี้ยๆนะเพราะว่าถ้าต้นเตี้ยๆมันไม่สวยนะแต่ว่ามันตัดง่ายไงแต่ถ้าต้นใหญ่ๆมันสวยเว้ยแต่ว่ามันตัดยาก อืม แค่นั้นเลยเดี๋ยวลองปลูกดีกว่า ดูสิ ขอภาวนาให้มันต้นใหญ่ๆนะเดี๋ยวใส่ปุ๋ยเต็มที่เลยเดี๋ยวขอดู location ปลูกต้นไม้แป๊บหนึ่ง อืม ผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยสวยนะถ้าแบบมันเป็นต้นสูงๆนะสวยเลยนะ ปึ๊บ อ่าตรงนี้ก่อน ถ้ามันเป็นต้นสูงๆนี่คือแบบแจ่มว้าวเลยอะ ต้นเตี้ยโอ้นั่นไงต้นเตี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะไล่ตัดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ไม่รีบไม่รีบเว้ยไม่รีบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรอมาในนี่ไหมเนี่ย เตี้ยอีกแล้ว ขอทำไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เฮ้ย ต้นเตี้ยอ๋อต้นเตี้ยเอ้ยมันก็ มันก็สูงนะแต่มันไม่เท่าไหร่นะมันยังสูงไม่สุดนะเดี๋ยวตัดคืนแล้วกัน เฮ้ยผมไม่น่ารีบตัดเลยว่ะ มันก็โอเคนะต้นประมาณเนี้ย แต่ผมอยากได้ต้นที่มันสูงแบบสูงปี๊ดเลยนะ ใช่ สูงแบบสูงเป็นปี๊ดเลยอ่ะอันนี้มันก็ยังดูแบบแลเตี้ยไปนิดนึง โอเค ลองปลูกทั่วๆเลยแล้วกันเนาะ ปลูกทั่วๆไปเลยปึ๊บ มันต้องมีสักต้นนี่แหละที่มันสูง ตรงนี้ อ่าลองดู โอ้ต้นเตี้ยอีกละทีแล้วต้องการต้นสูง ทางนี้ทีแล้วต้องการต้นสูงๆนะไม่ค่อยจะมา ทีแล้วไม่ต้องการนะหืมโตเอาโตเอาปลูกสิบต้นโตแค่ห้าต้น เดี๋ยวไปเอาเหล็กเพิ่มสักนิดนึงหนึ่งสองสามโอ้ยหนึ่งสองสามโอเค แล้วก็ทำ เป็นขวานเพิ่มมาอันนี้แหละวะต้องได้ต้นสูงๆสักต้นนะผมว่า เฮ้ย ต้นยังเกินก็สวยนะแต่เอ้ย อ๋อไม่ใช่โอ้โหตกใจหมดนึกว่าสูงเห็นใบไม้มันเยอะๆอ่าปลูกไป ปลูก ปึ๊บมาต้นเตี้ยอีก อ่ะต้นเตี้ยอีก อ่ะต้นเตี้ยอีกเอาเข้าไป โอ้โหต้นเตี้ยอีกโอเคเหมือนเรามาฟาร์มไม้ได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเค เฮ้ย เฮ้ย อ๋อบัก ต้นเตี้ยโอ้โห จะได้ไหมเนี่ยต้นสูงเนี่ยมาเราลุ้นกันมาตัดเสร็จเรียบร้อย ผมอยากได้ต้นนู้นสุดนะเดี๋ยวเราไปปลูกตรงนู้นด้วย ไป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 ด่วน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  หนึ่ง สองโอ้โห ไม่ ต้นเตี้ยไม่เอาไม่เอาได้เปล่ามาเอาใหม่เอาใหม่เว้ยเอาใหม่ หนึ่ง สอง สามเฮ้ยปุ๋ยเยอะปุ๋ยเยอะแต่ว่าตัวต้นสูงแน่นอนสี่ ห้า โอ้โห ต้นแค่นี้ เอาปุ๋ยแต่เยอะเลยนะมึง มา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 อีกต้นอีกต้น ใบไม้ทับมันไม่น่าเกี่ยวหรอกมั้งเนาะ มา สาม สองหมดโอ้โห หมดแล้วอะ ยังไงดีอยู่เนี่ยหมดแล้วอะหมดแล้วไอ้ที่ช่างมันละกันไม่ปลูกละไม่ปลูกละช่างมัน ทุบไปเลยช่างมันไม่ปลูกไม่ปลูกพอพอพอไอ้บัวท้อ ไอ้ต้นสูงไม่มาเดี๋ยวออกแป๊บนึงโอเคประมาณนี้แต่ดูสิ เราให้อาหารสัตว์ได้อีกไหม น่าจะได้ละผมว่านี่ไง ขอเยอะๆอ่ะขอฟาร์มเยอะๆอ่ะ I want I want เลย I want เต็มฟาร์ม you know you know เลยอ่าแครอทแครอทอะไรก็ได้ตอนเนี้ยอยากได้รีวิวหมูโอ้โห มันเป็นคู่ประสาทเลยอุ้ย กัดปากแค่ มันเป็นคู่ประสาทเลยวะไม่ค่อยเดินใกล้กัน วิ่งกัดไปแล้วปากเป็นแผลอีกแล้วโอ้โหกินข้าวไม่อร่อยแน่เลยว่ะ ไปเดี๋ยวเราไปนอนอีกสักคืนดีกว่าเดี๋ยวมาเพาะพันธุ์ให้มันเต็มดีกว่าเนาะดูสิว่ามันจะสวยขนาดไหนโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่มันแบบเต็มเต็มฟาร์มดีกว่าเนาะก็ผมน่าจะทำอะไรเรื่อยเปื่อยนะตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะก็จะทำฟาร์มเล่นนะมี ข้าวเยอะเหลือเกินนะนายเก็บนะนายเก็บเล่นโอเคไป อัปเดตนิดนึงตอนนี้ฟาร์มอ้อยของเราก็ได้ขยายไปประมาณสองล็อกเนาะตรงนี้หนึ่งสองแล้วก็แหกขึ้นข้างบนไปอีกโอ้ก็เยอะอยู่นะตอนนี้อ้อยเราก็ในตัวก็มีประมาณนี้เก็บทีนึงก็ได้เยอะนะก็ใช้ได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วก็ไปให้อาหารสัตว์อีกสักรอบนึงเดี๋ยวเราก็น่าจะปิดคลิปแล้วนะครับไม่ไหวนะโคตรดึกนะตอนนี้ดึกมากๆอ่าเดี๋ยวอ้อย เราเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค ดินนี้เหรอเดี๋ยวไว้เพื่อถมที่เนาะอ่านี่เก็บไว้เก็บไว้โอเค ไป รอบสุดท้ายตอนนี้ฟาร์มสัตว์ในฟาร์มเราก็ค่อนข้างจะเยอะนะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ อ่ะ ดูกันให้อาหารไป ให้อาหารให้อาหารให้อาหารโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็ยิ่งทวีคูณทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆอ่าอันนี้แครอทปึ๊บ บดเอาแครอทมาฝากอ่าเอาไปโอ้โหดึกแล้วรั่วเลยดึกแล้วรั่วใหญ่เลยร้องเพลงอะไรไปเนี่ย โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ไม่ค่อยอยากจะยุ่ง ตีไม่โดนตีไม่โดน เออใคร มา โอเคให้หาให้หาตอนนี้โอ้โหโอเคได้อยู่เอามาเติมซีหนึ่งห้าสิบเอ็ด ประมาณนี้ เร็ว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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวละโอเคเดี๋ยวให้ให้ลูกน้อยมาด้วยมันจะได้โตไวๆ เดี๋ยวมันยิ่งโตมันก็ยิ่งแบบทวีคูณขึ้นเลยนะโอ้โหคราวนี้ถ้ามาเต็มฟาร์มแล้วบอกเลยว่า แหลกแน่นอนไม่หวัดไม่ไหวแน่นอนโอเคประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรกันแล้วนะครับผมก็ได้ชอบคลิปนี้แล้วผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอะไรใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้คลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปพายในวันนี้ ไปแล้วผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมก็กดนะนิดเดียวเองแค่วิเดียวเลื่อนลงไปกดถ้าใครดูจบนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะก็เลื่อนลงไปกดให้ผมด้วยนะครับไม่เอา dislike เอาไลค์นะโอเคไปแล้วผมสวัสดีครับ